เรียกว่าทำออกมาได้ไม่ผิดหวังเลยจริงๆนะครับสำหรับตัวละคร Limited ชายของเกม Wuthering Waves ถึงแม้ว่าจะมีเพียงแค่ สาม ตัวแต่ว่ามีน้อยแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าทั้ง สาม ตัวละครนี้เนี่ยเก่งหมดเลยนะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็สบประมาทตัวละคร Brant ไปเพราะคิดว่าตัวละครตัวนี้มาเป็นตำแหน่ง sub ดี พี เอส แต่ว่า damage น่าจะไม่แรงนะครับ แต่พอได้ลองเอาไปเล่นดูแล้ว ทั้งในตำแหน่งของ sub ดี พี เอส แล้วก็เอาไปเล่นในตำแหน่งของ main ดี พี เอส เนี่ยปรากฏว่าตัวละครตัวนี้มี damage burst ที่ค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับฮิตละ สองแสนฮิตละ สองแสนห้าหมื่น เนี่ยมีให้เห็นนะ ก็เป็นตัวละครที่ยิ่งเล่นแล้วยิ่งสนุกยิ่งเล่นแล้วยิ่งชอบตัวละครตัวนี้เพราะว่า gameplay ของมันเนี่ยทำออกมาได้สนุกมากๆเลยนะอ่ะก็เหมือนเดิมนะครับในคลิปรีวิวตัวละครสอนเล่นตัวละครคลิปนี้เนี่ยเราก็จะไปเริ่มกันในสิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้กันก่อน แล้วคอยไปสอนวิธีการเล่นวิธีการวน rotation ของตัวละครตัวนี้นะครับส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Wuthering Waves ที่ถูกกว่าเติมเอง หรือว่าต้องการเติมเกมมือถือที่ถูกกว่าเราเติมเองเนี่ยผมก็ต้องขอแนะนำร้าน Wisdom Top Up เติมผ่านร้านนี้ปลอดภัยการันตีไม่โดน refund อย่างแน่นอน เพราะว่าทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ช่องทางการติดต่อเนี่ยสามารถติดต่อผ่านเพจ Wisdom Top Up หรือจะเป็นทางเว็บไซต์ wisdom top up dot com ก็ได้ แต่ถ้าใครสะดวกติดต่อผ่านไลน์เนี่ยก็สามารถแอดไลน์ wisdom top up ได้นะครับ มีแอดด้วยนะ แต่ถ้าจะเอาง่ายกว่านั้นอีกเนี่ยก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็คอมเมนต์ปักหมุดได้เลยสำหรับเรื่องแรกที่เราควรจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวละครตัวนี้นะครับก็คือสกิล Forte Circuit ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยนะ อย่างแรกที่สกิล Forte Circuit สามารถให้เราได้เนี่ยก็จะเป็นการมอบโล่นะครับ อย่างที่ สอง ก็จะเป็นการ heal นะครับ ทุกๆค่า Forte Circuit ที่ถึง ยี่สิบห้า หน่วยเนี่ยก็จะมีการ heal ให้กับทั้งทีมนะ ก็จะสามารถ heal ได้หมด สี่ รอบด้วยกัน และอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ทำให้ตัวละครตัวนี้มี damage ขึ้นมาถึงแม้ว่าเราจะใส่เพียงแค่ของ อี อาร์ เนี่ยก็จะมาจากสกิล Forte Circuit อันบนสุดตรงนี้เลยนะครับที่เขาเขียนบอกเอาไว้ว่าทุกๆค่า Energy Regen ที่เกินมาจาก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะแปลงเป็นค่า เอ ที เค กับตัวละครตัวนี้ ซึ่งจะสามารถมอบ เอ ที เค ตัวละครตัวนี้ได้สูงสุดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เลย แต่การที่เราจะได้ค่า เอ ที เค มาถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็ต้องทำค่า Energy Regen ได้ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ เราถึงจะได้ค่า เอ ที เค มาเต็มๆ เพราะงั้นถึงแม้ว่าเราจะใส่ของ อี อาร์ แต่ตัวละคร Brant เนี่ยมันก็ทำให้ตัวละคร Brant มีค่า เอ ที เค ที่สูงมากๆ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มันสามารถไปบวกกับสกิลของ Echo อีกด้วยนะ เพราะ Echo ที่เพิ่ม อี อาร์ เซตใหม่เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถใส่ ห้า เซตแล้วก็ทำให้ผลของ ห้า เซตทำงานได้แบบเต็มที่ เราก็จะได้ เอ ที เค มาด้วยนะครับผม แล้วก็เราจะได้รับโบนัส damage ทุกธาตุตอนที่เราทำค่า Energy Regen ของตัวละครตัวนี้ถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาฟรีๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของทุกธาตุ มันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยมี damage ขึ้นมานะ การที่ทำให้ตัวละครตัวนี้แรงขึ้นได้ก็ต้องขอบคุณสกิล Forte Circuit ของตัวละครตัวนี้เลยนะครับ เรื่องที่ สอง ที่เราควรจะต้องรู้เนี่ยก็คือความสามารถในการ save เพื่อนไม่ให้ตายของตัวละคร Brant เนี่ยมันดีพอให้เราไม่จำเป็นต้องใส่ตัวละคร heal ธรรมชาติอย่างชอคิปเปอร์หรือว่าเวอรีนาเลยก็ได้นะ เพราะการ heal ของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันจะ heal ทุกๆ ครั้งที่เกจ Forte Circuit ถึง ยี่สิบห้า หน่วย ก็จะ heal ทีละ พันสี่ พันห้าร้อย โดยประมาณ แต่ว่ามันจะ heal ทั้งหมด สี่ รอบนะ เพราะฉะนั้นการ heal ก็ไม่ใช่น้อยๆถ้าเราไม่เล่นพลาดจริงๆ และเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีความสามารถในการสร้างโล่ ซึ่งโล่เนี่ยก็หนาใช้ได้เลยนะครับ พอที่จะรับ damage หนักๆของบอสได้ครั้งถึง สอง ครั้งได้เลย มันก็เลยทำให้ตัวละคร Brant เนี่ยเป็นตัวละครที่สามารถจัดทีมได้หลากหลาย แล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ ต่อไปเรื่องที่ สาม นะครับ damage หลักของตัวละคร Brant เนี่ยมาจากไหนบ้าง ก็จะมีอยู่ สอง แหล่งนะครับ แหล่งแรกเนี่ยก็จะมาจากการโจมตีปกตินะ การโจมตีปกติของตัวละคร Brant เนี่ยก็ถือว่าแรงมากๆ ตีขึ้นหลักหมื่นได้เลย ยิ่งใส่สารหัวมา buff ด้วยเนี่ย ก็จะยิ่งโจมตีปกติแรงเพิ่มขึ้นไปอีก ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น damage burst นะ ซึ่ง damage burst เนี่ยก็จะมาจากการที่เราเก็บเกจ Forte Circuit จนเต็ม แล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสกิล E แบบพิเศษให้เรา ที่จะเรียกสมอลงมาทุ่มใส่หัวศัตรู ซึ่งตรงนี้มันจะแรงไม่แรงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ buff โบนัส damage basic attack ของเรา แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่ามันติด cri ด้วยหรือเปล่า ก็ถ้าติด cri เนี่ย damage ขึ้น สองแสน บวกได้แบบสบายๆเลยสำหรับเรื่องที่เราควรจะต้องรู้เนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ต่อไปเราไปดูวิธีการเล่นวิธีการวน rotation ของตัวละคร Brant กันเลย Brant เนี่ยเป็นหนึ่งตัวละครในเกมที่ผมยกให้เล่นง่ายที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ วิธีการเล่นของตัวละครตัวนี้เนี่ยให้เราทำการใช้สกิล intro เข้ามาในสนาม แล้วก็ต่อด้วย ulti นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการโจมตีตอนที่อยู่กลางอากาศนะครับผมไปชุดหนึ่งพอหมดการโจมตีกลางอากาศเสร็จแล้วก็ให้เรากดสกิล E เพื่อบินขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็ทำการโจมตีต่อนะ พอสกิล E แบบพิเศษมาแล้วก็กดใช้ได้เลย แล้วก็กดสกิล Echo สลับไปที่ตัวละครตัวต่อไป เห็นไหมล่ะครับผมว่ามันง่ายขนาดไหนนะ ก็วิธีการเล่นของตัวละคร Brant แบบนี้เนี่ย เราสามารถเอาไปเล่นในตำแหน่งของ main ดี พี เอส ก็ได้หรือว่า sub ดี พี เอส ก็ได้นะครับผมเล่นเหมือนกันแบบนี้เลย การเล่น Brant จะใช้เวลาอยู่ในสนามไม่นานนะครับ สลับมาแป๊บเดียวก็ไปตัวต่อไปแล้วนะ มันก็เลยทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ดีทั้งตำแหน่ง main ดี พี เอส แล้วก็ sub ดี พี เอส เลย ต่อไปเรามาดูกันในส่วนของการปั้นตัวละครการใส่ Echo กันนะครับผมก็แน่นอนว่าตัวละคร Brant เนี่ยผมจะแนะนำให้เราใส่เป็นเซต Echo อันใหม่นะครับที่ใส่ สอง เซตเนี่ยเราจะได้ อี อาร์ มา สิบเปอร์เซ็นต์แล้วใส่ครบ ห้า เซตเนี่ยเราจะได้ เอ ที เค มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็โบนัส damage ทุกธาตุ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าเราทำค่า Energy Regen ถึง สอง องร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งตัวละคร Brant เนี่ยต้องทำให้ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เพราะงั้นผลของ ห้า เซตเนี่ยได้ใช้แน่นอน ทีนี้มาดูในส่วนของการเลือกใส่ main stat กันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ในส่วนของคอร์สสี่นะ คอร์สสี่ตอนนี้มีเพียงแค่ตัวเดียวก็คือเจ้าบังกรตัวนี้ เพราะงั้นผมก็แนะนำให้ใช้เป็นตัวละครบังกรตัวนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเราใส่เป็นมังกรตัวนี้เนี่ยเราจะได้โบนัส damage ธาตุไฟมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้รับโบนัส basic attack มา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงตามที่ตัวละคร Brant ต้องการทั้งคู่ต่อไปมาดูกันในส่วนของคอร์สสามกันบ้าง คอร์สสาม main stat เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายังดันค่า Energy Regen ไม่ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ สักที ผมแนะนำให้ใส่เป็น อี อาร์ บวก อี อาร์ ไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่ง damage ที่ผมได้โชว์ให้ดูไปในคลิปว่าตัวละครตัวนี้ทำ damage ถึง สองแสน สองแสนสี่ สองแสนห้า เนี่ย ผมก็ใส่เป็น อี อาร์ บวก อี อาร์ นะครับ ไม่ได้ใส่เป็น อี อาร์ บวกกับโบนัส damage ธาตุไฟเลยนะ เพราะความสำคัญลำดับหนึ่งของตัวละครตัวนี้ก็คือการดัน อี อาร์ ให้ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครดันค่า Energy Regen ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วโดยการใส่เพียงแค่คอร์สสาม Main Stat อี อาร์ เนี่ย เราจะสามารถใส่คอร์สสามเป็น Main Stat ธาตุไฟมาเพิ่มก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ damage เพิ่มขึ้น แต่วงเล็บเอาไว้สำหรับคนที่โชคดีนะครับ ออฟลองออกมาเป็น Energy Regen tier สูงทุกรอบนะ ส่วนผมแล้วก็หลายๆคนน่าจะโชคร้ายก็แนะนำให้ใส่เป็น อี อาร์ ทั้งคู่แล้วกันนะครับ และออฟลองเราคอยหาเป็นพวก cri rate cri damage โบนัส basic attack หรือไม่ก็ออฟลองเป็น อี อาร์ ติดมาอีกทีก็ดีเหมือนกันส่วนข้อหนึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าเราต้องใส่เป็น เอ ที เค อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาหาพวกออฟลองเป็นค่า Energy Regen Cri Rate Cri Damage Basic Attack Damage Bonus อะไรพวกนี้แทน ต่อไปมาดูลำดับความสำคัญของการอัพสกิลกันบ้างนะครับ ตัวละคร Brant เนี่ยได้มาก็ให้ปลด Forte Circuit ขั้นที่ สอง แล้วก็ขั้นที่ สาม ก่อนเลยนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรามาไล่อัพที่ Forte Circuit นำนะ เพราะไม่ว่าจะเป็นการสร้างโล่การ heal การระเบิด damage จากสกิล E แบบพิเศษเนี่ยก็มาจาก Forte Circuit ทั้งนั้นเลย ทีนี้ต่อไปลำดับที่สองเนี่ยผมแนะนำให้อัพคู่กันไปเลย ก็จะเป็นสกิล ulti กับการโจมตีปกติ ulti เนี่ยก็ถือว่ามี damage ใช้ได้นะครับ ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยก็ได้ใช้บ่อยอยู่แล้วเวลาที่เราวน rotation นะ และการตีปกติของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็ขึ้นหลักหมื่นได้แบบสบายๆเลยนะครับก็อัพลองลงมานะครับผมและลำดับสุดท้ายเนี่ยก็คอยมาลงที่สกิล E และถ้าแต้มสกิลเราเหลือนะครับ เอ้ยไม่ใช่แต้มสกิลสิ ต้องบอกว่าถ้าทรัพยากรเราเหลือเนี่ยเราคอยไปลง Intro Skill นะครับ ก็ Forte Circuit ulti ตีปกติ แล้วก็คอยลองลงมาที่สกิล E แล้วก็ปิดท้ายที่ Intro Skill นะครับ ไล่อัพตามนี้ได้เลยต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอาวุธนะครับ แน่นอนว่าดีที่สุดเนี่ยก็คืออาวุธประจำตัวนะครับ ได้ค่า อี อาร์ มาเยอะมากๆที่ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วนความสามารถลองของอาวุธเนี่ยก็จะมีการให้ cri rate เรามาที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เวลาที่เราทำการใช้สกิล ulti เนี่ยเราจะได้รับโบนัส basic attack มาฟรีๆ ยี่สิบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยกัน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการโจมตีแบบปกตินะครับ เราก็จะได้รับโบนัส Basic Attack มาอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็พูดง่ายๆอาวุธชิ้นนี้นะครับ ในส่วนของความสามารถจะให้ cri rate มา แปดเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้โบนัส Basic Attack มารวมๆกันที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะ เป็นอาวุธที่ดีที่สุดของตัวละครตัวนี้ รองลงมาถ้าจะพูดถึงเรื่อง damage นะครับ ก็ต้องเป็นอาวุธ ห้า ดาวจากตู้ถาวรนะ ถ้าเราต้องการได้ damage แต่ว่าถ้าเราจะมาใช้อาวุธชิ้นนี้เนี่ย เราต้องทำค่า อี อาร์ ให้ถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าทำไม่ถึงเนี่ยผมมองว่าอาวุธ สี่ ดาวอย่างที่โลเวอร์ผมใส่อยู่อะครับผมเอเวอร์ทัวร์นี้เนี่ยมันน่าใช้กว่า ถามว่าทำไมถึงน่าใช้เพราะอาวุธนี้ที่เลเวล เก้าสิบ เนี่ยมันให้ อี อาร์ เรามาถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันจะช่วยเราสามารถบิวค่า อี อาร์ ของตัวละครตัวนี้ไปถึง สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น หรือถ้าไม่มีเนี่ยก็ไปใช้อาวุธ สาม ดาวอันนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาวุธ สาม ดาวอันนี้เนี่ยจะให้ค่า อี อาร์ มาที่เลเวล เก้าสิบ ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองต่อไปมากันในส่วนของเรื่องทีมนะครับสำหรับทีมของตัวละคร Brant เนี่ยอย่างที่ผมได้บอกไปต้นคลิปว่าสามารถจัดทีมได้หลากหลายมากๆ มาเริ่มกันที่ทีมแรกที่ผมได้ลองเอาไปเล่นดูแล้วก็สนุกดีนะครับผม Brant มี damage ฉางลี่มี damage นะ ก็จะเป็นทีมที่เราจะใช้สารหัวมา buff Basic Attack ให้ Brant นะครับผมแล้วก็ Brant เนี่ยไป buff โบนัสธาตุ buff skill ให้กับตัวละครฉางลี่ต่อ ทีมนี้ก็สามารถนำไปเล่นได้จบหอได้ สาม ดาวเหมือนกัน ต่อไปทีมที่สองนะครับก็จะเป็นการเอาตัวละครสารหัวออกแล้วก็ใส่มาเป็นตัวละครอย่างชอนคีเปอร์หรือไม่ก็เวอรีนาแทน แต่ถ้าใส่มาเป็นชอนคีเปอร์เนี่ยจะดีกว่านะครับ เพราะชอนคีเปอร์มีความสามารถในการ buff cri rate แล้วก็ cri damage ให้ด้วย ตรงนี้ก็จะทำให้ทั้ง สอง ตัวละครทั้ง Brant และก็ฉางลี่เนี่ยแรงขึ้นเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากประหยัดเราใส่สารหัวมาแทนในช่องนี้แล้วก็เอาตัวละครชอนคีเปอร์เนี่ยไปเล่นทีมอื่นก็ได้ ทีมต่อไปเนี่ยก็จะเป็นทีม Brant ในตำแหน่ง ดี พี เอส แล้วนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยชอคีเปอร์หรือว่าเราจะใส่เป็นเวอรีนาก็ได้ ตำแหน่ง sub ดี พี เอส เนี่ยก็ใส่เป็นสารหัวรับจบนะครับผมแล้วก็สารหัวเนี่ยเอามา buff ให้ Brant ดีมากๆ เพราะมีความสามารถในการ buff Basic Attack ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์จากสกิล Outro นะ ซึ่ง Brant ก็จะสามารถทำ damage จากสกิล E แบบพิเศษ แล้วก็การโจมตีปกติเนี่ยได้แรงเพิ่มขึ้นและสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น Brant ในตำแหน่ง sub ดี พี เอส ที่เอาไป sup ตัวอื่นที่ไม่ใช่ฉางลี่นะครับก็จะมีน้องอังโกะแล้วก็ชิเซียนะครับสามารถใช้ตัวละคร Brant ไป sup damage ธาตุไฟได้นะ และส่วนในช่องที่สามเนี่ยเราจะใส่เป็นชอนคิปเปอร์หรือว่าเวอรีนาก็ได้นะครับอ่ะทีนี้เราก็มาสรุปเกี่ยวกับตัวละคร Brant กันนะครับ ถามว่าตัวละครตัวนี้ถ้าเราสุ่มมาต้องการเอามาเล่นคอนเทนต์ end game ในโหมดหอคอยอันเก่าตัวละครตัวนี้ไม่ว่าเราจะเอาไปเล่นในตำแหน่งของ main ดี พี เอส หรือว่า sub ดี พี เอส เนี่ยสามารถแบกเราจบได้ สาม ดาวนะครับ แต่ถ้าถามว่าในคอนเทนต์ end game ที่เป็นโหมดเรือเนี่ยมันสามารถแบกเราได้หรือเปล่า มันเก่งขึ้นแบบล็อกเซียไหม ก็ตอบได้เลยว่าไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ในโหมดนี้เนี่ยผมก็ยังยกให้คาเมเลียล็อกเซียจีหยานอะไรพวกนี้ที่มีความสามารถในการรวบมอนในการเคลียร์มอนหมู่เก่งๆมากกว่านะ ตัวละคร Brant ถ้าสุ่มมาเล่นในโหมดนี้เนี่ยผมก็จัดอยู่ให้ tier กลางๆแล้วกันนะครับ ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้น แต่ก็พอเล่นได้นะครับแต่ถ้าเราจะหวังเอามาได้ rank เอส เอส ในด่านสุดท้ายแบบเต็มๆเนี่ยที่ได้ S สามตัวนะ มันก็อาจจะดูยากไปหน่อยไปใช้พวกจีหยานอะไรพวกนี้เนี่ยมันเล่นได้ง่ายกว่าเยอะเลย Brant สำหรับผมเนี่ยผมก็มองว่าเป็นตัวละครกลางๆนะครับที่เราจะมีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะ ไม่ได้ได้มาแล้วก็รู้สึกแตกต่างหรือว่ารู้สึกว้าวเหมือนกับตอนตัวละคร Phoebe มาสักเท่าไหร่นะครับเอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วกันว่าเราต้องการตัวละครผู้ชายเพิ่มในทีมหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราพลาดตัวละคร Brant ก็ไม่รู้ว่าต้องรอนานขนาดไหนถึงจะมีตัวละครผู้ชายมาเพิ่มในเกมอีกนะครับก็ไม่แน่ใจว่าเกมนี้เนี่ยมันจะทำตัวละครผู้ชาย patch ละตัวหรือเปล่าหรือ patch ละสองตัวนะ แต่ถ้าใครรอตัวละครผู้ชายอยู่ก็สุ่มเก็บไว้เถอะครับ กว่าตัวละครผู้ชายตัวต่อไปจะเข้าเกมมา ก็คงจะมีตั๋วมีการันตีเพียงพอในการสุ่มต่อแล้วแหละ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ